สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่ ตรังนะ ตรังจังหวัดตรังอยู่ที่น้ำตกหนานสตอนะทุกคน ดูบรรยากาศ คนเล่นน้ำกัน น้ำใสมาก โอ้ยแต่แดดแบบแรงมาก นู่นคนเล่นน้ำนะ น้ำตกใสมากค่ะ ใครมาเที่ยวตรังแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะ คนไม่เยอะนะ น่าจะเป็นคนในชุมชนอะที่มาเล่นน้ำกัน น้ำคือใส ใสจริงๆเลยอะ บรรยากาศดีนะทุกคน คนไม่ค่อยเยอะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ บ๊ายบาย